สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับกับคลิปใหม่เลยก็คือไม่เก่งฟิสิกส์นะครับน้องๆหลายคนก็คือมีปัญหาคือไม่เก่งฟิสิกส์ใช่ไหมเราก็รู้สึกท้อแท้มากๆใช่ไหมครับโอเคอ่ะน้องๆที่ไม่เก่งฟิสิกส์ครับมารวมตัวกันทางนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะ มีเทคนิคในเรื่องของการติวให้เรานะโอเคนะก็คือสำหรับน้องที่ไม่ได้ฟิสิกส์นะครับพี่เคยติวให้น้องแบบว่าจนแบบว่าจากที่ไม่ชอบจากที่เกลียดฟิสิกส์กลายมาเป็นชอบฟิสิกส์นะครับแล้วตอนนี้กลายเป็นเทพฟิสิกส์ไปแล้ว โอเคนะมีหลายคนนะครับจริงๆมีรีวิวที่น้องเขียนให้พี่ดูด้วยนะครับประมาณนั้นโอเคอะน้องๆที่ไม่เก่งฟิสิกส์ครับเรามาเริ่มกันเลยนะโอเคนะตั้งใจดูนะครับโอเคนะเริ่มแรกน้องตั้งคำถามก่อนทำไมฟิสิกส์มันถึงเข้าใจยากเห็นไหมน้องน้องเคยตั้งคำถามใช่ไหม ทำไมฟิสิกส์มันเข้าใจยากจังโอเคพี่ขอไปคำตอบเร็วๆนะครับโอเคจริงๆอ่ะฟิสิกส์มันไม่ได้เข้าใจยากหรอกครับเพียงแต่ว่าเหตุผลที่เรารู้สึกว่าฟิสิกส์เข้าใจยากเพราะว่าเรายังจับหลักการมันไม่ได้นั่นเองโอเคนะซึ่งแน่นอนว่าในหนังสืออ่ะมันจะอธิบายงงๆอะไรประมาณนั้นโอเคนะก็คือเอาเน้นที่ง่ายที่สุดก็คือจับหลักการให้ได้ครับถ้าฟิสิกส์ถ้าน้องจับทางได้นะฟิสิกส์จะเป็นเรื่องง่ายแน่นอนครับโอเคนะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปฝึกโจทย์เยอะๆเราก็จะได้ประสบการณ์แล้วก็จะทำฟิสิกส์ได้เร็วยิ่งขึ้นนะซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายของเราส่วนใหญ่ก็คือในในเรื่องของ เอนทรานซ์นะครับดังนั้นเราก็จะต้องฝึกโจทย์ ปัญหาของเราคือเราฝึกโจทย์ไม่ได้เพราะว่าฟิสิกส์เนื้อหาเรายังไม่ค่อยเข้าใจเลยถูกไหมโอเคนะครับดังนั้นฟิสิกส์ที่เรียนแล้วดีที่สุดก็คือให้เข้าใจหลักการครับเออก็คือระบุไปเลยว่า เป้าหมายตรงนี้นะมีฟิสิกส์มีหัวข้ออะไรบ้างนะแล้วก็มี concept อะไรบ้างครับในแต่ละเรื่องนะซึ่งเราก็เอาโจทย์ support เลยประมาณนั้นจะช่วยให้น้องเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะอ่ะซึ่งแน่นอนว่าพี่ก็จะมีคลิปติวฟรีให้น้องๆนะครับในเรื่องของฟิสิกส์นะน้องๆที่เคยเรียนกับพี่ก็จะรู้ว่าพี่อ่ะจะมีคลิปติวเป็นยี่สิบคอร์สนะครับประมาณนั้นก็คือแจกน้องฟรีโอเคนะอ่ะเราก็จะมาดูกันก่อนว่าหลักสูตรฟิสิกส์ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้พี่อ้างอิงจากหลักสูตรของหนังสือกระทรวงนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องๆคุ้นกันไหม แน่นอนก็ต้องคุ้นอยู่แล้วแหละมันเป็นเล่มฟิสิกส์ที่น้องได้เรียนกันนะแต่ว่าบางโรงเรียนก็อาจจะเป็นชีตเอกสารเรียนนะครับโอเคนะอ่ะซึ่งแน่นอนว่าพี่จะมีบทอะไรบ้างพี่จะอ้างอิงตามหนังสือกระทรวงเลยนะครับอ่ะเริ่มจากบทที่หนึ่งครับเรียนไหมครับธรรมชาติของการเคลื่อนที่ทางฟิสิกส์การเคลื่อนที่แนวตรงกฎการเคลื่อนที่นะประมาณนั้นซึ่งแน่นอนว่าพี่ก็จะมีคลิปติวฟรีให้นะครับประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็โยงไปเลยครับการเคลื่อนที่แนวดิ่งหรือการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเนี่ยเส้นตรงมันจะง่ายกว่าแนวดิ่งนะครับเพราะนั้นพี่ก็สอนแบบยากๆไปเลยก็คือแนวดิ่งก็คือถ้าแนวดิ่งน้องได้เส้นตรงน้องก็จะได้เองโดยอัตโนมัตินะส่วนในเรื่องของกฎแรงเคลื่อนที่ก็คือ F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ น้องไปดูคลิปนี้นะโอเคนะคลิปนี้จะรวมสอง สอง สอง อ่าสองบทนะครับก็คือจะเป็นบทที่สามกับอ่าบทที่สี่นะบทที่สี่จะเป็นสมดุลกลนะครับซึ่งจะอยู่ในฟิสิกส์ของม สี่เทอมสองนะก็คือม สี่เล่มสองแหละอ่ะอันนี้คือเป็นม สี่เล่มสองถูกไหมอืมซึ่งแน่นอนมันก็จะมีบทที่สี่เป็นสมดุลกลนะครับแล้วก็บทที่ห้างานพลังงานบทที่หกโมเมนตัมบทที่เจ็ดการชนแล้วก็แนวโค้งครับเออลืมบอกว่า คะแนน เอนทรานซ์ ของฟิสิกส์ของพี่นะครับ ตอนที่พี่สอบของกสวทนะพี่ได้ เก้าสิบสอง จากร้อยนะ ประมาณนั้น ก็ค่อนข้างค่อนข้างเยอะแหละประมาณนั้น โอเค เพราะนั้นก็จะถ่ายทอดฟิสิกส์นะ ก็คือพี่จับหลักการของฟิสิกส์ได้ไง ก็คือเลยได้คะแนนค่อนข้างโอเค ประมาณนั้นนะ โอเคอะแล้วมีบทอะไรแจกฟรีบ้างก็แน่นอนครับสมดุลกล อันนี้ก็จะเป็นสี่คลิปหลังนะ นะ อันนี้พี่ช่วยน้องเยอะมากนะครับ งานพลังงานนะตามนี้เลยโมเมนตัมตามนี้ครับ ไปตามดูได้นะครับ ประมาณนั้น อ่า มันจะอยู่ใน YouTube นะ โอเคนะ แล้วก็อ่าการเคลื่อนที่แนวเส้นโค้ง อันนี้จะเป็นคอร์สเรียนนะ <laughs> เป็นคอร์สเอนทานนะครับ ประมาณนั้น ก็คือถ้าสนใจก็ค่อยเรียนเพิ่มได้ แต่ว่าจริงๆก็คือพี่อยากให้เราเรียนไอ้พวกคอร์สฟรีให้หมดก่อนประมาณนั้น ถ้าสนใจก็ค่อยไปลงเรียนพิเศษนะ อ่า ของพี่จริงๆจะมีคอร์สเรียนพิเศษด้วยแหละ แต่ว่าเออเอาคอร์สฟรีก่อนแล้วกันประมาณนี้ โอเคนะครับ อ่ะมห้าเล่มสามนะครับ ก็จะมีการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic อย่างง่าย คลื่น อ่ะ แสงนี่จะมีสองแบบนะครับ เชิงคลื่น ไอ้พวกสลิดเดียวสลิดคู่ แล้วพวก เอ่อ เชิงรังสี พวก อ่า เลนนูน เลนอะไรพวกนี้ แน่นอนว่ามันก็จะมี <laughs> คลิปติวฟรีช่วยน้องครับ ประมาณ อ่ะ เรื่องคลื่น แล้วก็เรื่องเรื่องแสง อันนี้จะเป็นแสงเชิงคลื่นนะ แต่ว่ามันจะไม่จบบทนะครับ เรื่องแสง อันนี้มันจะเป็นบันทึกการติวของน้องๆที่แบบว่ามาเรียนติวกับพี่แบบเป็นติวสดนะครับ ก็คืออันนี้จะได้ยินเสียงน้องที่เรียนด้วยประมาณนั้น โอเคนะ อันนี้จะเป็นคลิปพิเศษ อืม โอเคนะ ก็น้องก็จะแยกออกนะครับว่าอ่าคลิปสลิดเดียวสลิดคู่ต่างกันยังไง แล้วก็เรื่องของแสงสลิดเดียวสลิดคู่ แล้วก็ช่องเดียวช่องคู่ของเรื่องคลื่นต่างกันยังไงครับที่อธิบายอยู่ในคลิปนี้นะ ประมาณนั้นก็ตามดูได้ พวกนี้คือดูได้ฟรีหมดเลยนะ โอเคมห้านะครับ เล่มสี่ก็คือจะเป็นมห้าเทอมสองนั่นเองก็คืออะไรเสียงนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าสถิตไฟฟ้ากระแสนะครับ โอเค ซึ่งกระแสเนี่ยจริงๆมันจะมีกระแสตรงกระแสสลับนะ ซึ่งกระแสสลับเนี่ยหลักสูตรใหม่มันจะไปรวมในแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยนะครับ จริงๆก็คือมันอยู่ในไฟฟ้ากระแสละ โอเคนะอ่ะบทที่พี่จะแจกก็คือจะมีเรื่องเสียงเรื่องเดียวนะครับ ประมาณนั้น ส่วนไอ้พวกไฟฟ้าทั้งหมดอ่ะ มันจะเป็นคอร์ส N นะครับ อยู่ในคอร์ส Entrance ถ้าน้องสนใจก็สั่งสามารถสั่งได้ จริงๆมันเสร็จแล้วแหละประมาณนั้น โอเคนะครับอ่ะส่วนในเรื่องของคอร์สฟิสิกส์มหกนะครับ ก็คือจะเป็นพวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความร้อนของแข็งของไหลอ่าอันนี้เป็นมหกเล่มหนึ่งนะครับ ก็คือมมหกเล่มห้าแหละ แต่ว่าเป็นมหกเทอมหนึ่งนะครับ ก็คือพี่ก็จะแจกความร้อนให้ ความร้อนนี้ก็คือจะเป็นแค่ความร้อนช่วงแรกนะ ยังไม่ได้รวมแก๊สด้านหลังนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งแก๊สด้านหลังมันอยู่ในคอร์สเอนทานคอร์สเต็มนะ โอเค ก็เรียนจริงๆอ่ะถ้าน้องแบบว่าตามเรียนไอ้พวกนี้ให้หมดก็เก็บฟิสิกส์ได้เกินครึ่งแล้วนะครับ ประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอาง่ายๆมาช่วยให้น้องเรียนได้ง่ายขึ้นนะ โอเคนะอ่ะซึ่งแน่นอนว่ามหกเทอมสองครับ เทอมสุดท้ายของเราเราก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นิวเคลียร์อะตอมอะไรประมาณนี้ ซึ่งพี่ก็จะมีเป็นคลิปติวให้ครับ เป็น เก้า บท เก้า ชั่วโมง อันนี้เป็นเอ็กต้าแถมให้เลยสำหรับน้องมหกนะครับ ก็มันก็จะมีเรื่องอะไรบ้าง จะพี่จะแบบว่าติว อันนี้คือจะเป็นคลิปที่บันทึกการติวของน้องแต่ละคนนะที่แบบว่าอ่าตอนแรกพี่เปิดติวฟรีของน้องแบบติวต่อตัวตัวเอ่อตัวต่อตัวด้วยติวฟรีนะครับ น้องๆก็สามารถอ่ามาเรียนแล้วก็พี่ก็บันทึกคลิปการติวเนี่ยก็คืออะไรเนี่ยเห็นไหมไฟฟ้าสถิตกระแสสลับแม่เหล็กไฟฟ้า พวกนี้อาจจะไม่ได้จบบทนะ แต่ก็ช่วยให้น้องเรียนหนังสือที่โรงเรียนได้ง่ายขึ้นนะครับ สามารถตามดูได้นะอยู่ใน YouTube โอเคนะ แล้วอันนี้มันจะอยู่ในอ่าคอร์ส ในหนังสือ อีบุ๊กของพี่ด้วยนะ โอเคนะครับอ่ะอันนี้คือโดยรวมทั้งหมดของกระทรวงนะครับ โอเคอ่ะคำถามคือ แล้วคอร์สที่พี่แจกมีอะไรบ้างก็นี่ครับ ตามนี้เลย จะเป็นฟิสิกส์ที่พี่แจกน้องๆไปนะ โอเคนะครับ ก็คือไอ้คอร์สก่อนหน้านั้นแหละทั้งหมดแหละประมาณนี้ อันนี้พี่เอามาทำเป็นตารางให้เราดูได้ง่ายขึ้นนะครับว่าก็คือจริงๆก็จะมีประมาณเจ็ดบทมั้ง ใช่ไหมแปดดิ <laughs> โอเคอ่ะประมาณแปดบทแล้วกันนะครับ ประมาณนั้นโอเคนะ ก็คือจะมีให้น้องสามารถเรียนได้โอเคนะ แน่นอนว่าพวกนี้อยู่ใน YouTube หมดแล้วนะครับ สามารถตามดูได้ ซึ่งคลิปพี่ก็จะค่อนข้างเยอะ น้องอาจจะต้องใช้ความพยายามในการดูนิดนึง แต่ว่าดูแล้วสนุกครับ บอกเลยว่าไม่เบื่อแน่นอน โอเคนะอ่ะก็คือง่ายๆ เรียนแล้วเข้าใจง่าย เพราะว่าคลิปพี่มันไม่ยาวด้วยแหละ แล้วก็คือน้องเรียนจบแล้วก็คือสามารถลุยโจทย์ได้เลย ก็ทำให้น้องๆหลายคนชอบเรียนกับพี่มากนะ โอเคอ่ะแน่นอนว่าการเรียนเนี่ย น้องเรียนคนเดียวอาจจะเบื่อครับ มันก็จะมีโครงการที่พี่พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย ของพี่จะมีสองโครงการนะ คือจะเป็นปั้นน้องเป็นหมอเภสัชกับพร้อม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วันนะครับ ก็อาจจะลงโครงการไหนดี จริงๆโครงการเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับ โดยที่ถ้าน้องมีเวลาเหลือเยอะก็แนะนำโครงการนี้ โครงการนี้นะจะแบ่งอ่าจะแบ่งไอ้คอร์สติวอ่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบ คอร์สนะครับ แบ่งเป็น สิบหก สัปดาห์นะ โอเคนะ ส่วนถ้าแบบว่าช่วงใกล้สอบประมาณเหลือสองเดือนเนี่ย ก็คือจะเรียนอันนี้ครับ พร้อม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วัน ก็คือจะเอาคอร์สที่เรียนในโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชแหละ เอามาให้น้องเรียนอีกรอบ แต่ว่าจะเรียนให้จบภายใน สามสิบ วันครับ ก็จะเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่งนะ ประมาณนั้น โอเค ไอ้พวกโครงการเนี่ย ปั้นน้องเป็นหมอเภสัช ยี่สิบ คอร์สมีอะไรบ้าง ยี่สิบ คอร์สจะเป็น ยี่สิบ คอร์สนี้ครับ เป็นไง คุ้นๆไหมประมาณ พี่พูดหลายรอบแล้วนะ โอเคนะ ซึ่งแน่นอนว่าฟิสิกส์ทั้งหมดจะอยู่ในนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่กดอีกทีนึง ชึบ เห็นไหม ก็จะเป็นคอร์สฟิสิกส์ครับ ดังนั้นน้องที่ลงโครงการนี้ก็คือจะได้เรียนฟิสิกส์ไปด้วยเลย ดังนั้นน้องที่ไม่เก่งฟิสิกส์นะครับ นอกจาก อ่าได้ลงโครงการนี้แล้วก็คือได้เก่งฟิสิกส์ ซึ่งโครงการมันลงฟรีนะ <laughs> เรียนฟรีก็คือ หรือว่าน้องจะไปเก็บฟิสิกส์พวกนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ไปเก็บ อ่าบทอื่นก็ได้นะ แต่ถ้าน้องที่ต้องการจะเข้าสายการแพทย์พี่แนะนำว่าเก่งฟิสิกส์อย่างเดียวไม่รอดครับ ต้องเก่งหลายวิชานะ แต่ว่าถ้าเป้าหมายของเราคือเอาเก่งฟิสิกส์ ให้ได้ก็คือแนะนำว่าเรียนไอ้พวกนี้ให้ครบครับ จริงๆ มันเป็นคอร์สติวฟรีด้วยแหละพี่ตั้งใจทำให้เราด้วยนะ โอเค อ่ะอันนี้คือคอร์สเต็มนะครับ ยี่สิบ คอร์สนะ โอเคนะ ซึ่งคอร์สเต็มแน่นอนว่าสามารถตามดูได้ใน YouTube ฟรีนะครับ แต่ว่าเอ่อคลิปมันเยอะไง บางทีก็คือน้องบางทีก็เฮ้ยพี่ครับขอรวมลิงก์มีไหมอะไรเงี้ย มีครับ เป็นอีบุ๊กตัวนี้ อีบุ๊กตัวนี้จะเป็นรวมลิงก์ ยี่สิบ คอร์สเมื่อกี้ครับ แล้วก็ไอ้เก้าบท เก้า ชั่วโมงของฟิสิกส์ ด้วยนะ โอเคนะ ก็คือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย ก็คือคลิปเรียนของพี่ทั้งหมดจะอยู่ในนี้ครับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถูกมากนะ ประมาณนั้น ถ้าสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ โอเคนะอ่ะหรือจะไปทำดูใน YouTube ก็ได้นะ โอเคนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าเวลาน้องเรียนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บแน่นอนว่าเออมันก็จะมี อ่ารีวิวใช่ไหมอ่ะแน่นอนก็ต้องมีรีวิวอ่ะรีวิวจากน้องๆที่ติวฟิสิกส์กับพี่นัทนะครับโอเคนะก็เยอะนะประมาณนั้นอ่ะอันนี้คือตัวอย่างของน้องครับพี่ส่วนใหญ่พี่ก็จะถามว่าเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าน้องก็จะบอกว่าอ่าเรียนแล้วเข้าใจนะประมาณนี้ประมาณนี้ครับอืมก็น้องๆก็สามารถอ่า กดหยุดนะครับแล้วก็อ่านได้นะประมาณนั้นได้ trick มากเลยนะครับประมาณนี้โอเคนะอ่ะพี่จะบอกแล้วครับว่า <laughs> เป็นน้องคนที่เท่าไหร่บ้างนะน้องคนที่หนึ่งน้องคนที่สองน้องคนที่สาม น้องคนที่สี่โอเคนะปกติเวลาเรียนนะครับมันจะมีส่งการบ้านด้วยเห็นปะน้องก็จะส่งการบ้านมาเนี่ยมาส่งงานค่ะแล้วอะไรประมาณเนี้ยพี่จะถามว่าอ่าเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเห็นไหม ประมาณนี้ก็คือมันจะเป็นการกระตุ้นให้น้องแบบว่าจะต้องทำการบ้านส่งด้วยครับประมาณนั้นการบ้านคืออะไรการบ้านก็คือจดสรุปที่น้องเรียนในคลิปแล้วก็ส่งพี่อ่ะเหมือนกับเป็นการให้กระตุ้นให้น้องต้องมีสรุปตัวเองในการอ่านนะครับเห็นไหมเรียนแล้วเป็นไงน้องคนที่ห้าคนที่หกคนที่เจ็ดคนที่แปดนะครับคนที่เก้าคนที่สิบคนที่สิบเอ็ด โอเคอ่ะเยอะไหมสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอเคน้องๆที่แบบว่าเยอะแยะนะประมาณนี้โอเคจริงๆมีเป็นร้อยๆเลยนะครับแต่ว่าพี่อาจจะใส่ได้ไม่หมดนะ โอเคอ่ะเมื่อกี้ที่เป็นสีขาวๆอันนั้นจะเป็นเวอร์ชันที่น้องส่งการบ้านพี่ทางไลน์นะส่วนอันนี้คือจะเป็นน้องที่ส่งการบ้านพี่ทาง inbox นะครับ โอเคนะก็จะเป็นพื้นหลังสีดำนิดนึงก็ อ่ะหยุดอ่านได้เหมือนกันนะคนที่ยี่สิบคนที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย อ่าเนี่ยอันนี้ก็คือเหมือนกับเห็นไหมก็ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับสามารถอ่านอ่าสามารถจาก อยากอ่านของคนไหนก็คือพอแล้วก็อ่านได้เลยนะก็คือน้องแน่นอนว่าน้องแต่ละคนนะครับก็คือให้ไปทางเดียวกันก็คือชอบนะครับจากการที่เรียนนะโอเคนะเรียนเป็นไงบ้างดีมากเลยค่ะอะไรเงี้ยประมาณนั้นขอบคุณแม่ ประมาณนี้นะครับก็ได้เทคนิคเยอะสอนละเอียดนะโอเคจริงๆมีรีวิวเยอะนะอันนี้คือยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะอันนี้น้องประมาณสามสิบคนนะครับก็ค่อนข้างจะ การันตีได้แล้วในระดับหนึ่งนะโอเคนะสำหรับจริงๆก็จะมีรีวิวอีกเยอะครับอ่านตามอ่านได้ใน YouTube นะโอเค อ่าอันนี้คือโดยประมาณนะครับที่น้องๆเรียนฟิสิกส์กับพี่แล้วก็ค่อนข้าง ประสบความสำเร็จในระดับระดับหนึ่งเลยประมาณนั้นจากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นเริ่มชอบแล้วก็เริ่มเก่งนะครับแล้วก็กลายเป็นเก่งมากๆไปเลยนะครับประมาณนั้นโอเคก็จะมีน้องคำถามว่าเออพี่มีคอร์สเรียนพิเศษไหมหลังจากที่แบบว่าเออน้องอาจจะเรียนคอร์สติวฟรีของพี่ครบแล้วคำตอบก็คือมีครับปกติของพี่จะเปิดเป็นคอร์สเอนทานะซึ่งจะเป็นคอร์ส สรุปเนื้อหานะประมาณนั้น โอเคก็คือเด่นๆก็คือเป้าหมายของเราคือถ้าเราจะสอบติดนะครับก็คือต้องสรุปเนื้อหาให้จบเร็วๆแล้วก็ไปลุยโจทย์เยอะๆฟิสิกส์เนี่ยเคล็ดลับก็คือถ้าเป้าหมายเราคือต้องการสอบใช่ไหมเออนั่นแหละก็คือเราอย่าไปอ่านเยอะครับประมาณนั้นก็คือรีบจบเนื้อหาแล้วก็ลุยโจทย์เลยประมาณนั้นก็เอนทาจะมียี่สิบบทนะก็คือยี่สิบบทตามอ่ากระทรวงที่ระบุแล้วก็คือที่น้องจะใช้สอบเอนทานั่นแหละโอเคนะอ่ะซึ่งแน่นอนว่าพี่จะแบ่งอ่ เป็นห้าเล่มนะครับก็เอ้ยไม่ใช่หกเล่มหกเล่มตามกระทรวงเลยแต่ว่าของพี่จะใช้รหัสเป็นฟิหนึ่งเห็นป่ะฟิสิกส์หนึ่งฟิสิกส์หนึ่งก็คืออันนี้เป็นรหัสคอร์สนะครับก็จะมีสามบทสามบทนี้ก็คือเป็นสามบทตามที่ฟิสิกส์ม สี่เล่มหนึ่งเลยนะครับก็ง่ายๆนะก็สโลแกนของพี่ก็คือเรียนสนุกครับเนื้อหาไม่ยืดยาวก็คือเรียนจบลุยโจทย์เลยไม่ต้องเสียเวลามานั่งสรุปอีกนะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาประมาณนั้นโอเคนะแต่ละคอร์สของพี่จะสอนไม่ยืดยาวนะอย่างเช่นปกติเวลาน้องเรียนเองอ่ะบางทีไปลงตามสถาบันครับอ่าบทหนึ่งอ่ะสิบชั่วโมงโอ้ ของพี่อ่ะเหลือสองชั่วโมงพอแล้วก็ได้เนื้อหาเทียบเท่ากับสิบชั่วโมงเลยอันนี้พี่พูดจริงนะอันนี้มีน้องรีวิวมาแล้วนะประมาณนั้นนะครับโอเคนะอ่ะอันนี้ก็คือต่อไปก็จะเป็นม สี่เทอมสองนะก็เป็นคอร์สฟิสองนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องแบบว่าลงเรียนครบทุกบทก็ได้นะประมาณนั้นน้องอยากเรียนบทไหนน้องก็เลือกเอาเลยครับ โอเคนะอันนี้คือถ้าแบบว่าอยากจะเหมาก็คือเนี่ยค่อยสั่งเป็นฟิสิกส์สองนะครับโอเคนะอ่ะก็มีคอร์สตามนี้นะโอเคม สี่เทอมสองม ห้าครับก็จะเป็นพวกนี้ มีอยู่สี่บทนะครับซึ่งคอร์สเรียนพิเศษของพี่ก็จะมีทั้งคอร์สสดใช่ปะสอนเดี่ยวสอนกลุ่มแล้วก็จะมีคอร์สวิดีโอนะครับก็สนใจอันไหนก็คือสามารถสั่งได้ประมาณนั้นทักมาทักมาถามได้แล้วกันนะครับประมาณนี้อันนี้คือเป็นฟิสิกส์สี่นะครับ รหัสคอร์ส ฟิสิกส์ม ห้าเล่มสี่ ก็มีอะไรเสียงไฟฟ้า ไฟฟ้าเนี่ยเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้ ทั้งไฟฟ้าสถิตกระแสตรงกระแสสลับก็แม่เหล็กไฟฟ้าเสร็จหมดแล้วนะก็คือถ้าน้องสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ ประมาณนี้โอเคนะแล้วก็ฟิสิกส์อันนี้คือเป็นของอ่าม หกเล่มห้านะครับก็คือจะเป็นม หกเทอมหนึ่งนั่นเองอ่ะมีความร้อนและแก๊สมีของไหลของแข็งของไหลนะครับเป็นไงปกสวยงามจริงๆก็คือข้างในก็คือจะเป็นสีสันนะปกติพี่จะชอบเขียนเป็นสอนเป็นแบบ lecture note นะครับก็คือจะมีสีสันสวยงามอยู่แล้วแล้วก็น้องก็คือสามารถ จดตามที่น้องจดตามก็จะเป็นสรุปของน้องเลยนะก็คือน้องไม่ต้องมาสรุปอะไรอีกรอบแล้วนะครับประมาณนั้นโอเคนะพวกนี้จะเป็นเนื้อหาล้วนๆนะครับเจอก็จะมีโจทย์แทรกให้น้องด้วยนะเพื่อให้น้องสามารถประยุกต์โจทย์เป็นเพราะว่าปกติพี่สไตล์พี่การสอนพี่ชอบให้น้องเข้าใจแล้วก็ประยุกต์โจทย์เป็นนะครับเพราะว่าข้อสอบจริงมันก็ง่ายออกประยุกต์อยู่แล้วถูกไหมอ่ะอันนี้เป็นฟิสิกส์ม หกเล่มหกนะครับก็ แม่เหล็กไฟฟ้าอะตอมนิวเคลียร์อะไรประมาณนี้โอเคอ่ะอันนี้คือโดยรวมนะครับของคอร์สฟิสิกส์ถ้าน้องสนใจสามารถลงเรียนได้แต่ว่าถ้าน้องที่ไม่เก่งฟิสิกส์แนะนำให้ไปลงเรียนคอร์สฟรีก่อนนะซึ่งมันก็อยู่ใน YouTube ไปแหละประมาณนั้น โอเคก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือคอร์ส Entrance Physics นะครับก็รวมคอร์สฟิสิกส์ทั้งหมดเลยสำหรับน้องๆที่อยากจะแบบสั่งแบบแบบคอร์ส Entrance ซึ่งบอกเลยว่าราคาไม่แพงนะปกติถ้าน้องเรียนตามสถาบันก็เป็นไงเป็นหมื่นใช่ไหมเออของพี่ยังไม่ถึงหรอกหมื่นอ่ะอ่า ประมาณ ห้าหกพันมั้งพี่ยังไม่ได้คิดราคาจริงๆอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะครับประมาณนั้นอาจจะลดราคามากกว่านี้อีกโอเคนะอ่ะก็ช่วยๆน้องๆกันแหละโอเคอ่ะอันนี้คือโดยรวมทั้งหมดเป็นไงยี่สิบคอร์สสวยงามก็ สามารถอ่าถ้าสนใจก็ทักมาถามได้นะครับ ประมาณนั้นสำหรับน้องที่แบบว่าเออสนใจคอร์ส enhance จริงๆนะของฟิสิกส์หรือว่าเรียนฟิสิกส์ของพี่เรารู้สึกเออชอบสไตล์การสอนของพี่นะครับโอเคนะหรือว่าอ่าน้องๆเนี่ยอยากจะแบบว่าเฮ้ย อยากจะเรียนฟิสิกส์ที่แบบว่าจบเนื้อหาเร็วๆอะไรประมาณนี้ก็บอกเลยว่าของพี่จะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับซึ่งอ่าบรรดาทั้งหมดของฟิสิกส์ทั้งหมดเนี่ยก็คือใช้เวลาบอกเลยว่าไม่นานเมื่อเทียบกับสถาบันอื่นๆนะซึ่งสถาบันอื่นเขาจะเนื้อหามันจะยืดยาวมากเลยเช่นสองร้อยชั่วโมงอะไรเงี้ยมันนานไปของพี่ยังไม่ถึงร้อยชั่วโมงครับประมาณนั้นก็เกือบเกือบร้อยนะ <laughs> ก็เน้นเนื้อหาสรุปเน้นใจความสำคัญแล้วก็เรียนจบแล้วก็ลุยโจทย์ได้เลยโอเค ประมาณนี้ครับอันนี้แบรนด์ของพี่นะครับก็คือพี่นัทรู้ก่อนได้เปรียบหรือว่าพี่หมอนัทก็ได้นะครับโอเคก็น้องๆก็ที่ไม่เก่งฟิสิกส์นะครับพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะเป้าหมายก็คือให้น้องไปดูฟิสิกส์ของพี่คอร์สฟรีให้ครบนะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะวันนี้แค่นี้ครับ